สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเจ้า Honda Civic FB 1.8 ตัว S นะคะ คันนี้เป็นปี 2013.14 ไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตัวล้อนะคะก็จะเป็นล้อเดิมของโรงงานเลยนะคะ ดอกยางหนาๆแน่น ๆ เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวแก้มรถมาให้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นคอนโซลสีเทามาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงพวงมาลัยเลยนะคะ วิทยุ FM AM สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนัง ส่วนตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้า สีเทาแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยย่นเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนตัวของห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างขวางสะดวกสบายแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนไฟท้ายคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นไฟ LED เครื่องยนต์ 1.8 มีโลโก้สัญลักษณ์โครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มี Honda Civic อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะคะ